สวัสดีตอนเช้าค่ะ 7 โมงแล้วค่ะ วันนี้เห็นท้องฟ้าสวย เลยมาถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ โอ้ย แดงฉ่ำตั้งแต่พื้นยันข้างบน สวยมาก โอ้ เต็มท้องฟ้าเลย นู่นนะคะ จนถึงทางเดิน สวยจังเลย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกบค่ะ แม่บ้านเบลเยียม คลิปที่แล้วเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ กบก็ยังโดนอยู่นะคะ เขาก็ยังเตือนมาอยู่ แต่ก็เหมือนเดิมกลับไปเช็ควิดีโอเดิมๆก็ ยอดวิวไม่เยอะ แล้วก็ บางทีเช็คภาพเช็คอะไรก็ยังไม่ถูกใจ พอดีว่า เป็นวิดีโอที่ไม่ถูกใจก็เลยลบไปส่วนใหญ่ก็คือเน้นลบเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าคาดว่าจะได้เห็นวิดีโอที่ ทำออกมาเหมือนปีที่แล้วนะคะ เป็นหัวข้ออาจจะเหมือนที่ปีที่แล้วใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าทำกับข้าวเมนูนี้ไปที่นี่ทำอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าฤดูกาลมันก็เหมือนเดิมเนาะ อาจจะได้ทำอีกเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยไม่ซีเรียสกับวิดีโอที่ลบไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กบค่ะ คลิปวันนี้ก็อยากจะบอกว่า เห็ดที่กบไปซื้อมาจากร้าน ที่มันเป็นกล่องเห็ดนะคะ แต่กบยังไม่ได้ลงวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ คือตอนนี้เห็ดเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกเล็กๆ แต่ว่ายังไม่ได้ พร้อมที่จะเปิดออกมาให้เขารับแสงค่ะ กบให้เขาอยู่ในกล่องแล้วก็เอาผ้าคลุม แล้วก็วางอยู่ข้างหลังกบนี่แหละค่ะ ใกล้ๆกับเตาผิงนะคะ เพราะว่ามันจะได้รับความอบอุ่นเนาะ เพราะว่าห้องมันไม่ได้ อุ่นนะคะ ไม่ได้ร้อนเหมือนเมืองไทย กบก็เลยก่อเตาผิงเพื่อให้ห้องมันร้อน ส่วนข้างนอกอากาศก็เย็นค่ะ ถึงวันนี้จะมีแดดแล้วก็ บรรยากาศดีข้างนอกนะคะ แต่ก็ไม่ได้ร้อนถึงขนาดทำให้ เห็ดของกบมันเกิดดีนะคะ กบก็เลยเก็บเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครบ1อาทิตย์ เดี๋ยวกบจะมาเปิดกล่องแล้วก็ ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเห็ดอะไรเอ่ยอะไรอย่างนี้นะคะ น่ารักดีค่ะ เพราะว่ายากที่จะ เพาะเห็ดนะคะ เพราะอากาศมันเย็นนะคะ แล้วก็ ตอนนี้กบกำลังทำอะไร วันนี้กบ ทำงานชิ้นใหม่ค่ะ เป็นงานถักโครเชต์นะคะ คลิปก่อนๆโน้นอาจจะเห็นกบทำงาน knitting แต่ขอบอกว่าเสื้อปีที่แล้วก็ยังไม่เสร็จนะคะ ตัว knitting กะว่าจะทำให้เสร็จแล้วค่ะ ลืมนับแขนว่าใช้โซ่เท่าไหร่ เพราะว่า นานหลายเดือนแล้วกลับมาดูอีกทีลืมค่ะลืมโซ่ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกลับไปทำให้เสร็จ แล้วจะถักเพิ่มให้เสร็จทุกตัว เพราะว่ากบเนี่ยใกล้จะกลับเมืองไทยแล้วนะคะ เหลือนับถอยหลังเนี่ย เดือนกว่าๆเดือนนิดๆค่ะ กบกลับเดือนหน้าค่ะ กลับกลางเดือนหน้าเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วตั้งแต่หลายเดือนที่ครั้งที่แล้วแล้วค่ะ หลายเดือนก่อนนู้นแล้ว แล้วก็จองโรงแรมไว้ พร้อมกันนู้นเลยก็คือหลายเดือนแล้วนะคะ แต่กบยังไม่ได้บอกเพื่อนๆนะคะ ว่ากบจะกลับช่วงไหนเนาะเพราะว่ากบเป็นคนที่บอกอะไรล่วงหน้ามากไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเลื่อน เดี๋ยวมันจะเคลื่อนนะคะ นี่คือเคล็ดของกบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกระเป๋า อะไร เป็นกระเป๋าถักด้วยเชือกนี่ค่ะ เชือกพวกเชือกฟอกบ้านเรานะคะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่เชือกฟอกคล้ายๆกับบ้านเราหรอก มันเป็นเชือกที่เขาเรียกว่าเชือก มาคราเม่ เชือกที่เขาไว้ถักแล้วก็ เอาไว้ทำงานฝีมือ แล้วก็เอาไว้ทำพวก ม่านมูลี่ หรือเอาไว้โชว์เอามัดไว้กับกระถาง โชว์กระถางเขาว่าเขาจะแข็งแรงมากทำลายทำอะไรห้อยๆกับกระถางดอกไม้นะคะ ห้อยไว้ตามที่ต่างๆ อันนี้แหละค่ะมาคราเม่นะคะ แต่ว่าที่นี่กบไม่เห็นเชือกฟอก เห็นแต่ไหมพรม กบก็เลยใช้เชือกมาคราเม่นี่ค่ะ มาทำกระเป๋า แล้วก็มีไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ กระเป๋าอันนี้เป็นกระเป๋าสำหรับ ไปตลาดหรือว่าไปทะเลนะคะ กบจะใช้เป็น ใบใหญ่ๆ เป็นย่ามนะคะเลยทำเป็นตาใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าทรงถุงแกงนะคะ เหมือนถุงแกงประมาณนั้นแหละค่ะ ก็เริ่มถักมาได้วันเดียวเองค่ะ ดู วันเดียวรื้อแล้วรื้ออีก เพราะว่าเขาเส้นใหญ่เราก็เลยถักดูแล้วเหมือนจะเสร็จเร็วนะคะ แต่พอถักมาถึงตอนเนี้ยก็มีความคิดว่า หรือเราจะเปลี่ยนเป็น ถักแค่นี้พอแล้วก็เอาไว้สำหรับรองจานนะคะ ตอนนี้กำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะจะเอาไว้ทำที่รองจานดีไหมไปซื้อสีอื่นมาทำกบก็เลยมีความคิดไอเดียอีกแล้วค่ะว่า ไม่แน่นะก็อาจจะถักเป็นที่รองจานเนาะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปซื้อไปดูไหมสีอื่นดีกว่านะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มาบอกความเคลื่อนไหว คุยกันบ้างเล็กน้อยแค่นั้นละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ ยังไม่ได้ออกไปไหนเหมือนเดิมค่ะ สามีกบงานเยอะมากๆค่ะ เห็นว่างานเอกสารก็เยอะ แล้วก็ยิ่งเวลาทานข้าวเนี่ย ยิ่งไม่ค่อยได้กินข้าวร่วมกันค่ะ กบก็จะทำเฉพาะเมนูไทยของกบ แล้วของคุณสามีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นขนมปังแล้วค่ะ ทีนี้ กบก็ ทำขนมปังอันไหนที่ยังไม่ได้เรื่องสามีกบก็จะกิน <laughs> บางครั้งก็เอาไปใส่เครื่องปิ้งขนมปังค่ะ คือรสชาติได้กลิ่นได้นะคะ ขนมปัง sourdough ที่กบพยายามที่จะทำนะคะ กบเลี้ยง starter เลี้ยงยีสต์นะคะยีสต์แบบธรรมชาติเนาะ เลี้ยงครั้งที่แรกเอยวันแรกก็ไม่ขึ้น วันที่2ขึ้น เหมือนที่กบโชว์ในคลิปนะคะ ครั้งที่แล้ว อพอวันที่2ไม่ขึ้นนะคะ เงียบกริบเลย กบก็เลยไปเอาแป้งสาลีที่เป็นแป้งโฮลวีตที่กบว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ก็ไม่ขึ้นนะคะ กบก็ทำใหม่อีกค่ะ วันนี้ไม่หยุดความพยายามค่ะ ต้องทำให้ได้นะคะ แล้วก็สามีก็จะพาไปดูแป้งอีกร้านหนึ่งนะคะเขาเป็นศูนย์รวมแป้งของเมืองนี้แหละค่ะ ดีมากๆ ไม่ต้องไปไกลนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอแป้งที่ ทำให้กบเลี้ยงยีสต์ได้ starter ตัวนี้ เขาเกิดได้นะคะ กบก็จะ กลับไปซื้อแต่ ยี่ห้อนั้นแหละเนาะ เพราะว่าถ้าอยู่เมืองไทยมันหาง่ายค่ะ แป้งโฮลวีตก็คือแป้งโฮลวีตเลย มันก็จะเลี้ยงได้เลย แต่มันจะไม่ยากตรง การ proof หรือว่าการ เลี้ยงเขานี่แหละคือขั้นตอนที่แบบว่าอุณหภูมิมันสูงนะคะ อาจจะทำให้ยีสต์นี่แบบ ฟูขึ้นได้หลายเท่ากว่าที่นี่ ที่นี่มันก็ดีตรงที่ยีสต์มันก็ เลี้ยงอยู่ที่ 20 20 25 ดีกรี 20 25 องศา มันก็จะเลี้ยงได้ง่ายกว่า นั่นแหละค่ะ แต่ยากตรงที่หาแป้งนะคะ ตรงที่เราอยู่เนี่ยมันไม่มีแป้งไรมันไม่มีแป้งโฮลวีตค่ะ มันมีแต่แป้งขนมปัง แป้งเค้กพวกเนี้ยแล้วก็แป้งสำเร็จเลย มันก็เลยหายากหน่อยเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่เมืองฝรั่งแล้วจะหาได้ง่าย ๆ หาได้ทุกที่ไม่ใช่ค่ะ คือแล้วแต่เมืองค่ะ บอกแล้วว่าเมืองกบเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ก็มีอะไรก็มาคุยกันค่ะ กบก็ไม่มีเรื่องราวอะไรมากนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่า ครอบครัวของคุณสามีก็ต่างคนต่างไป ต่างมีเรื่องราว ก็เลยไม่ค่อยได้ meeting กัน ไม่ค่อยได้เจอกัน ส่วนเพื่อนของคุณสามีที่กบไปกินข้าวบ้านเพื่อนคุณสามีกบก็ไปแล้วล่ะค่ะ แต่กบก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอกบไม่ได้ทำวิดีโอเลยนะคะ กินข้าวแล้วก็กลับบ้านกัน แต่ก็จะมีอีกค่ะ วันเสาร์นี้ก็จะไปกินข้าวบ้าน เพื่อนของน้องลอร่าค่ะ สองครั้งที่แล้ว2 ปีที่แล้ว กบทำคลิป2ครั้งเลยค่ะ แต่ว่าปีนี้กบไม่แน่ใจว่ากบจะทำคลิปหรือเปล่านะคะ ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนค่ะ แล้วแต่ว่ามันเอื้ออำนวยหรือเปล่า มีคนอื่นหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ เราก็จะกินข้าว ทุกปีแบบนี้เขาก็จะนัดเราไปกินข้าวอย่างนี้นะคะ กลายเป็นวัฒนธรรมหรือว่าธรรมเนียมของทุกปีแล้วล่ะค่ะ ไปกินข้าวกับครอบครัวนี้ค่ะ ถ้ากบได้ถ่ายวิดีโอกบก็จะมาลงให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ถ่ายก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ เป็นชีวิตประจำวันหรือ ก็มาเล่าเรื่องราวแบบนี้ ให้ทุกคนได้ฟังแบบนี้ละค่ะ ถ้าคนไหนเบื่อก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าเบื่อแล้วอยากดูอะไรนะคะ เพราะว่ากบก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมของกบเนี่ยอยากดู การทำอาหารของกบหรือว่าการทำ คลิปแบบวิดีโอชีวิตประจำวัน อันนี้กบก็ไม่รู้นะคะ คือตอนนี้กบมีอะไรกบก็เสนอไปอย่างนั้นนะคะ อยากจะอัดวิดีโอ บางครั้งมันไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะว่ากบต้องโทรหาครอบครัวด้วยทำงานบ้านด้วย แล้วก็ไหนจะมาทำวิดีโอคือทำคนเดียวหมดเนาะมันก็หลายสิ่งหลายอย่างมันทำ คนเดียวอะ่ะมันก็เหนื่อยค่ะ คืออยากทำนั่นแหละ แต่ว่าก็เกรงใจสามีด้วย เพราะว่าเราจะมานั่งอยู่หน้าจอก็ไม่ได้เราก็ต้องอยู่กันสองคนนะคะ มันต้องมีการพูดคุยมันต้องมีสังคมผัวเมียพูดคุยกันบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจะมาอยู่ในโลกส่วนตัวของเราก็ไม่ได้นะคะ กบก็ได้โทรหาครอบครัวที่ไทยก็ท่านก็สุขสบายดีค่ะ มีความสุข แล้วก็ส่วนน้องแพรที่ไปเรียนนิวซีแลนด์ก็กลับมาแล้วล่ะค่ะ กลับมาเมื่อต้นเดือนเมื่อวันที่3พฤศจิกาแต่กบก็ไม่ได้บอกเพื่อนๆอีกเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ได้ทำวิดีโออะไรอัปเดตอะไรมากมาย ก็จะบอกรวมๆในวิดีโอนี้แล้วกันนะคะ ตอนนี้น้องก็ หาคอนโดใหม่แล้วก็เช่าได้แล้วค่ะ ที่ กรุงเทพนั่นแหละค่ะ ก็ไปเจอพอดีว่าเพื่อนๆไปเจอเพื่อนๆ เพื่อนที่เป็นเรียนที่นิวซีแลนด์ด้วยกันก็กลับมาบางคนก็กลับมาก่อน แล้วก็บางคนก็กลับไปที่ญี่ปุ่น เพราะว่าเพื่อนซี้เขาอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็พอดีว่าเพื่อนที่ญี่ปุ่นก็บินมากับครอบครัวมาเที่ยวที่ไทย ตอนนี้นักท่องเที่ยว <laughs> เข้าไปเที่ยวที่ประเทศไทยเยอะนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เป็น season ที่แบบเปิดให้นักท่องเที่ยวเที่ยวแล้วเนาะยิ่งทะเลช่วงภูเก็ตฝั่งทางโน้นนะคะ เปิดแล้วนะคะ เกาะซิมิลัน เกาะพะงัน เกาะ อะไรนะพังงาเห็นเพื่อนๆกบอ่ะเขาไปเที่ยวแล้วค่ะ สวยมากน้ำทะเลสวยมากนะคะกบก็ไม่รู้ว่ากบกับช่วงเดือนธันวาจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่านะคะ จะเหนื่อยหรือเปล่า เพราะว่ากบก็กลับไม่นานเนาะนั่นแหละค่ะ ก็ มาเล่าเรื่องราว รวมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ วันนี้กบจะทำเมนูอะไรเป็นปกติของวิดีโอกบอยู่แล้วที่ต้องทำนะคะ วันนี้กบว่ากบจะทำเมนูเป็นอาหารเกาหลีค่ะ มองให้เป็นอาหารเกาหลีนะคะ <laughs> กบจะทำวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ เป็นจับแชค่ะ กบก็ไม่เคยกินนะ ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็ลองทำครั้งแรก เพราะว่าเห็นน้องแพรเนี่ยบอกว่ามันอร่อย น้องแพรนี่ก็ชอบอาหารเกาหลีนะคะ วันนี้ก็เลยมาลองทำดูเพราะว่าไปซื้อมาแล้วค่ะ ไปซื้อวุ้นเส้นมาเลยนะคะ วุ้นเส้นเกาหลีแท้ๆ ซึ่งไม่เหมือนวุ้นเส้นไทยค่ะ วันนี้ก็จะมีเมนูนี้แหละค่ะ จับแชอาหารเกาหลีนะคะ กบก็ขอจบตรงนี้เลยนะคะ จะได้ไปทำวิดีโอ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าขั้นตอนมันจะยาวนานแค่ไหน กบน่ะไม่อยากใช้วิดีโอเป็นเสียงเพลงนะคะ ก็เลยอยากจะพูดนานๆ อยากจะพูดใช้เสียงตัวเองแบบนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ อยากพบอยากให้ทำอะไรหรืออยากคุยอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือจะดูเฉยๆที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้กบแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บายบายค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
เสร็จแล้วนะคะทำออกมาน่ากินมากเลยค่ะ หอมค่ะ หอมน้ำมันงา ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ มาค่ะ ใครอยากจะชิมตามมาเลยค่ะ